ขณะที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้ร่วมกันกับคณะสงฆ์นะคะจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และก็มอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาค่ะ นายแพทย์สมหมายบุญเกลี้ยงผู้ช่วยเลขาธิการศอ บตค่ะได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสและพระราชวัชรยานโมลีรองเจ้าคณะภาคสิบแปดเจ้าอาวาสวัด ตานีนรสโมสรพระอารามหลวงค่ะได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนนะคะได้เห็นถึงความสำคัญของการสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะอันเป็นวัฒนธรรมไทยที่มีคุณค่าอีกทั้งยังเป็นการกล่อมเกลาจิตใจของเยาวชนให้มีความอ่อนโยนยึดมั่นในคุณธรรมแล้วก็เติบโตเป็นคนดีของสังคมโดยมีนายวีรพัฒน์บุญพริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็เครือข่ายชาวพุทธนะคะจากพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปถึงสี่อำเภอของจังหวัดสงขลานะคะมาเข้าร่วมในพิธีณอาคารเฉลิมพระเกียรติหกสิบพรรษาภายในพุทธมณฑลจังหวัดนราธิวาสอำเภอลำพูเอ่อขออภัยค่ะตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ซึ่งพระราชวัชรยานมโมลีนะครับก็ได้มีการมอบโล่รางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราชให้แก่นักเรียนผู้ชนะการประกวดในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นรวมไปถึงมัธยมศึกษาตอนปลายครับขณะที่ทางด้านของนายแพทย์สมหมายนะครับก็ได้มีการมอบเกียรติบัตรและก็เงินรางวัลให้กับนักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และก็สี่อำเภอของจังหวัดสงขลารวมกว่าสิบหกทีมนะครับทีมละห้าคนนะครับเข้าร่วมกว่าแปดสิบคนโดยได้มีการจัดการประกวดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาครับที่ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลานั่นเองครับขณะที่ในช่วงบ่ายนะครับก็ได้มีการจัดพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะพิธีถวายผ้าห่มพระพุทธทักษิณมิ่งมงคลและก็พิธีเวียนเทียนรอบองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวด้วยครับก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของโลกนะครับสำหรับวันวิสาขบูชานั่นเองครับ